ในส่วนของสถานีตำรวจภูธรพิมายนะคะ ได้ร่วมใจกันงดเหล้าเข้าพรรษา เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคมค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรพิมาย พันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์พรหมหมื่นวัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิมาย ได้ร่วมกับประชาชนนะคะ แล้วก็ในส่วนของประชาคมงดเหล้าอำเภอพิมาย ภายใต้การสนับสนุนของเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้จัดพิธีปฏิญาณตนลดละเลิกเหล้าเข้าพรรษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสนับสนุนโครงการตำรวจจังหวัดนครราชสีมา งดเหล้าเข้าพรรษา ลดอบายมุข สร้างสุขให้สังคม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีข้าราชการตำรวจในสังกัดเข้าร่วม หนึ่งร้อยหก นาย ผลลัพธ์นะคะก็คือสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ได้จำนวน ห้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท สุขภาพคุณภาพชีวิตของตำรวจทุกนายนั้นดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างดีมีประสิทธิภาพจนเป็นที่ยอมรับ โดยเฉพาะเด็กเยาวชน ก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสอดคล้องกับนโยบายของตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ที่เชิญชวนสถานีตำรวจภูธรในสังกัด ห้าสิบเอ็ด แห่งเข้าร่วม โครงการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมางดเหล้าเข้าพรรษา ลดอบายมุข สร้างสุขให้สังคม เน้นให้ตำรวจทุกนายลดละเลิกเหล้าเข้าพรรษา และตระหนักให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ เพราะว่าถ้าข้าราชการตำรวจและบุคลากรในหน่วยงานมีสุขภาพที่ดี ก็สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความประทับใจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร รวมถึงลดค่าใช้จ่ายที่ต้องนำไปซื้อสุรานั้น มาเป็นค่ากับข้าวและค่าใช้จ่ายอื่นๆในชีวิตประจำวัน มีความปลอดภัยไม่เสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ครอบครัวตนเองและสังคมสงบสุขได้ค่ะ สำหรับประชาชนนะคะที่ต้องการร่วมโครงการลดงดเหล้าเข้าพรรษาอย่างนี้นะคะ ก็สามารถร่วมรณรงค์ได้ค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม นะคะ คลิกปุ่มลงนามปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษาออนไลน์ค่ะ เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการงดเหล้าเข้าพรรษา และค้นหาสื่อรณรงค์รวมทั้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ และท่านใดค่ะคุณผู้ชมต้องการคำแนะนำนะในการลดละเลิกดื่มเนี่ยโทรศัพท์สอบถามได้นะคะที่ หนึ่งสี่หนึ่งสาม สายด่วนนี้นะคะ สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสาม ค่ะ เลิกเหล้าหรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกับน้องตั้งใจค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสี่หนึ่งสาม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ค่ะ